MG Chang Udon ธานีสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านสู่ MG Chang Udon ธานีกับคลิปวิดีโอนี้ครับจตุพลจะพาคุณลูกค้ามาดูนะครับสำหรับ เอ็ม จี โฟร์ Electric รถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ หลาย ๆ ท่านครับกำลังจะมองว่าแล้วตัวที่เป็น Standard Range แล้วก็ตัวที่เป็น Long Range นะครับ ซึ่งมีราคาที่มีความใกล้เคียงกันในคลิปวิดีโอนี้มีคำตอบที่มีความแตกต่างนะครับในเรื่องของรุ่น X และรุ่น V ครับ ซึ่งต้องเรียนแจ้งครับตัวรุ่น X เนี่ยคือจะเป็นตัวท็อปของตัว Standard Range นะครับ แล้วก็ตัว V นะครับ จะเป็นตัว Long Range หนึ่งหนึ่งตัวที่มีระยะทางวิ่งได้ไกลที่สุดนะครับ จากโฉมภายนอกอาจจะดูไม่ออกแทบดูไม่ออกเลยครับ ผมขออนุญาตเริ่มจุดที่ หนึ่ง ก่อนเลยนะครับสำหรับ เอ็ม จี สี่ ถ้าคุณลูกค้าเห็นล้อแม็ก สิบแปด นิ้วเป็นลายนี้นะครับ ตัวนี้คือตัว Long Range นะครับ ซึ่งคันที่ลูกค้าดูในคลิปวิดีโอตัวนี้ก็คือตัว V นั่นเองนะครับ ความแตกต่างระหว่างรุ่น X นะครับ อย่างแรกผมขออนุญาตชี้แจงเรื่องราคาก่อนนะครับ ราคาในรุ่น D เจ็ดแสนเก้าพันเก้าร้อย รุ่น X อยู่ที่ แปดแสนเก้าพันเก้าร้อย และรุ่น V คือคันนี้ครับ แปดแปดเก้าเก้าร้อย นะครับ มีอุปกรณ์แตกต่างกับรุ่น X นะครับ โดยรวมแล้วมีอยู่ ห้า จุดนะครับ ในความแตกต่างในคลิปวิดีโอนี้จะพาไปดูครับ จุดที่ หนึ่ง ไปแล้วนะครับ ก็คือล้อแม็ก สิบแปด นิ้วกับล้อแม็ก สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ที่เป็นตัว Aero Wheel ฝาครอบนะครับ ในเรื่องของการชาร์จไฟครับ ต้องเรียนแจ้งแบบนี้ครับว่า ตัวนี้สามารถที่จะรองรับ DC เน้นย้ำนะครับ DC ก็คือไฟกระแสตรงนะครับ หรือว่าไฟแรงสูงหรือว่าตัว fast charge นะครับ รับได้สูงสุดถึง ร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์นะครับ ในกรณีที่ตู้ชาร์จสามารถปล่อยไฟได้สูงสุดถึง ร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ก็จะสามารถรับได้อย่างเต็มๆเลย เพราะว่าความจุแบตเตอรี่ของเราคันนี้จะอยู่ที่ หกสิบสี่ กิโลวัตต์ชาร์จ หนึ่ง ครั้งวิ่งได้ทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนะครับ ทีนี้ครับเมื่อกี้เรื่องของล้อแม็กไปแล้วจุดที่หนึ่งนะครับแล้วก็จุดที่ สอง ของเราก็พูดถึงความจุแบตเตอรี่จากเดิมคือ สี่สิบเก้า กิโลวัตต์เป็น หกสิบสี่ กิโลวัตต์เป็น สอง จุดนะครับและเรื่องของการชาร์จนะครับที่จะรองรับในความเร็วนะครับ ตัวเดิมชาร์จ DC คือ แปดสิบแปด กิโลวัตต์จะสูงสุดถึง ร้อยสี่สิบ เป็นเรื่องที่ สาม ครับ และเรื่องที่ สี่ ครับก็จะเป็นเรื่องของเบาะนั่งนะครับ เบาะนั่งของตัว V จะเป็นลักษณะของเป็นหนังสังเคราะห์ และก็เป็นหนังทั้งชุดนะครับสำหรับรุ่น V ในรุ่นนี้นะครับผม และในจุดสุดท้ายนะครับก็คือแบตเตอรี่นะครับจาก สี่สิบเก้า กิโลวัตต์เป็น หกสิบสี่ กิโลวัตต์นั่นเองนะครับ นี่คือตัว V Long Range นะครับที่ชาร์จ หนึ่ง ครั้งสามารถวิ่งได้ไกลสุดถึง ห้าร้อยสี่สิบ ทีนี้เรามาไล่กันดูนะครับ ก็คือจุดที่ หนึ่ง ล้อแม็กนะครับ จุดที่ สอง เรื่องของเบาะนะครับที่เป็นตัวเป็นเบาะหนังเต็มชุดนะครับ และเป็นสี two-tone นะครับ จุดที่ สาม การรองรับ DC นะครับ แปดสิบแปด กิโลวัตต์กับสูงสุดอยู่ที่ ร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์นะครับ และ สี่ ก็คือเรื่องของ ความจุแบตเตอรี่นะครับที่เรากำลังพูดถึงความจุแบตเตอรี่นะครับที่เป็น สี่สิบเก้า กิโลวัตต์กับ หกสิบสี่ กิโลวัตต์ครับที่เหลือเหมือน X เหมือนกันหมดเลยนะครับและจุดสุดท้ายก็คือล้อแม็ก สิบแปด นิ้วนั่นเองนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณลูกค้านะครับที่มองหาว่า X หรือ V ดี แต่กำลังแรงม้าแรงบิดนะครับให้เท่าเดิมนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับเรื่องของขนาดไซส์ของจอกลางนะครับฟังก์ชันเรื่องของ เรดาร์ด้านหน้าเรดาร์ด้านท้ายยังอยู่ในพื้นฐานชุดด้วยกันแสดงว่าอะไรที่ไม่ได้พูดถึงนะครับเหมือนตัว X เหมือนกันทั้งหมดนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่ได้รับชมคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจครับว่าจะ เลือกเป็นตัว X หรือรุ่น V ดีนะครับเพราะถ้าเราดูจากภาพแล้วก็คือสีเบาะเป็น two-tone เหมือนกันแต่เพียงแต่ตรงตำแหน่งตรงนี้ จะเป็นหนังนะครับ อย่างไร เอ็ม จี ช้างขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับใครที่ยังไม่เคยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จตุพลด้วยนะครับ สวัสดีครับ